ร้อน
ขอบคุณรับชม
แต่แต่งยังมาไม่ถึงหรอกเดี๋ยวตรงนี้ก็ถึง
ชุดนักเรียนนะชุดนักเรียนมีสองชุดก็ให้ไปแค่สองชุดพอเขามีกำหนดด้วยเดี๋ยวพอไป
กางเกงในมึงซื้อยังแหม่ม
ฮะ
เกงในมึงซื้อยัง
ซื้อเรียบร้อยแล้ว เขาให้เขาให้แค่เป็นสองชุดอย่างละสองชุด
เราไม่ใช้ชุดเดิมมาสิ
พอดี
ถ้าเป็นคนดีไง ใช้สลับไง
ไม่ของนี่เหรอของนี่เขาจะไปแซ่ผง
ก็ยี่ก่อนทำตัวพี่
น่ะรถมาแล้วน่ะ
เขาใส่ของหมูอ่ะ
รถจ๋า รถจ๋าอ้าวย่า
ไปแบบไม่ขึ้นดิ
รถมันติดอะดิมาช้า
อ่า
กาดีครับพี่โอ่ง
วันนี้ไม่มีเสาอากาศนะ
สองครับพี่เบียร์
มันไม่หวัดดีอ่ะจะไปแล้วอ่ะไปเรียนหนังสืออ่ะบอกพี่
สวัสดีครับ
มาเรียนหนังสือ
แอมยัง
เออไปวันไหน
หวัดดียัง
วันนี้
สวัสดีครับยัง
มาวันนี้แล้วเหรอ
มาดีเลยมาดีแล้ว
อืม
สวัสดีครับยัง
นี่แล้ว
กลับมาวันไหนอะ
ไม่รู้
ยังไม่รู้เลย
ไปอยู่ ไปไปอยู่นู่นเลยเหรอ
ยังไม่รู้หรอกเพราะว่าตั้งแต่ก็ต้องปล่อยกลับมาด้วย
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเราจะไปตามอำเภอใจไม่ได้ เขาต้องมีกฎระเบียบของเขาอยู่
โอเคตั้งใจเรียนนะ
โอเคก็แค่เย็นโอเค
ตั้งใจเรียนนะโชคดีโชคดีโชคดี
สวัสดีครับพี่ โอเคตั้งใจเรียนแล้ว
แค่นี้เหรอ
อยู่แล้วตั้งใจเรียนอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเพิ่งมานั่น กูจะไปทำ
เรียนแล้วก็ใจเย็นดีแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รถมันอยู่นู่นอยู่ นั่นรถมันมาแล้วนั่นเดี๋ยวก่อน
ใช่ดิเหรอ
ใช่สิรถสีม่วงนั่นรถเก๋งสีม่วงนี่ ไม่ใช่ได้ยังไง
เวลาจะตั้งใจเรียนแล้ว
เฮ้ยเราเก็บก่อนได้ไงเนี่ยเออไม่เก็บอีกเหรอ โอ้ยไม่เก็บก่อนแล้วเนี่ย
เก็บก่อนเลย
เออเก็บหลังได้ไงเป็นไปได้ไง เราเดินไปเลยปะ
ภาษาอยู่นี่
เอกสารครบไหม เอาให้ครบนะ
ไปแล้วเหรอ
ไปสวัสดีบ๊ายบาย
สวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย เออเสื้อผ้ามี
เออ เราเจอกัน ลามบางกะปิ อัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่เรื่อย เอาที่ชาร์จแบตผมของผมไว้ด้วย ผมไม่ต้องซื้อมาใหม่ เพราะผมใช้จนพังหมดแล้ว
ได้ค่ะ
ที่ชาร์จแบต ใช้จนพังหมดแล้ว เดี๋ยวซื้อใหม่ไปด้วยนะแม่ แล้วก็เก่งนี่เลย
ล้างแป๊บล้างอะไรยาสระผมแปรงสีฟันแล้ว
เอกสารอ่ะ
ยังไปไหนแล้ว
เอาวางสิ
นอนไหน กินแล้วก่อน
ใส่ภาษี ลอกอันเก่าออก ลอกเขียวๆแค่บนๆแค่นั้นแหละ แล้วไปสีกันใหม่ใส่เข้าไป
เอาไม่ได้เอามาให้เหรอ
นั่นไง
เจมได้ไปอยู่กับเพื่อนสนุกเลยทีนี้ได้มีเพื่อน
เฮ้ยบ๊ายบาย
บอกพ่อแล้วเหรอ
บอกพ่อแล้ว พ่อบอกให้กลับเวลาครั้งพ่อบอก
กลับเวลาไหนนะ
ให้กลับเวลาครั้งไม่ใช่เหรอเหมือนที่โน่นอ่ะ
อ่า
ไม่รู้กลับวันไหนไม่รู้
เดี๋ยวครูค่อยโทรมาบอกเองแหละ พอครูโทรมาบอกก็ค่อยไปรับ
ต้องต้อง
เนี่ยอยู่แค่เนี้ยประมาณแค่นี้จริงๆเลย นิ้วเดียว ออกไม่ได้หรอกข้างหน้าก็มองไม่เห็น